ต่อไปเป็นเรื่อง ภิกษุเลี้ยงมารดาบิดา บุตรเศรษฐีคนหนึ่งในกรุงสาวัตถีได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้วก็ได้มีความเลื่อมใสขอบรรพชาอุปสมบท เล่าเรียนพระธรรมและกรรมฐานในสำนักของอุปัชฌายะอาจารย์อยู่ถึง5 ปี และแล้วก็ได้ขอลาอุปัชฌายะอาจารย์ไปอยู่ในป่าใกล้ปัจจันตคามแห่งหนึ่ง ส่วนมารดาบิดาของท่านหลังจากลูกชายออกบวชแล้วทรัพย์สมบัติก็ได้ร่อยหรอลงตามลำดับเป็นผู้น่าสงสารอย่างยิ่งเพราะถูกโกงบ้าง ถูกยักยอกบ้างและในที่สุดก็ไม่มีอะไรเหลือปราสาทก็ถูกยึดไปทำงานไม่ได้ ในที่สุดไม่มีอะไรเหลือแล้วเพราะชราจึงได้เที่ยวขอทานนอนตามข้างฝาเรือนของตน ในกาลต่อมาภิกษุนั้นก็ได้ทราบข่าวเรื่องมารดาบิดาของตนกำลังประสบทุกข์อย่างหนักจึงได้คิดว่า เราได้พยายามอยู่ในป่าถึง12 ปี เพื่อได้มรรคผลบรรลุแต่ก็ได้หาบรรลุไม่ แม้แต่มรรคผลเบื้องต้นก็ไม่อาจให้ถึงเราเป็นผู้อาภัพในพระศาสนาเสียแล้วจะต้องไปบวชไปทำไมอีกเล่า เราควรจะสึกเป็นคฤหัสถ์หาทรัพย์เลี้ยงมารดาบิดาจะดีกว่าทำบุญให้ทานก็อาจจะเข้าถึงสวรรค์ได้ ดังนี้แล้วก็ได้ออกจากป่ามุ่งหน้าสู่นครสาวัตถี ใจของเธอนั้นได้ผูกพันอยู่กับเรื่องของมารดาบิดาแต่เธอก็มาถึงนครสาวัตถีในเวลาเย็นผ่านเชตวนารามก็ได้ฉุกคิดขึ้นว่า พรุ่งนี้แล้วเราจะได้สึกเป็นคฤหัสถ์ ก็ดีเหมือนกัน และธรรมดาคฤหัสถ์นั้นก็จะต้องมีกิจภาระมากจริงๆหาโอกาสได้ฟังธรรมะก็ยากด้วยเย็นนี้เราจะฟังพระธรรมของพระศาสดาในเพศบรรพชิตเป็นวาระสุดท้ายก็คงจะได้อะไรดีๆเป็นคติสอนใจอะไรบ้างเป็นแน่แท้ แล้วพรุ่งนี้เราค่อยกราบทูลลาพระศาสดาสึกจะดีกว่า และแล้วภิกษุหนุ่มก็ได้แวะเข้าไปในวัดเชตวนาราม เช้าวันนั้นพระศาสดาทรงตรวจดูอุปนิสัยแห่งเวไนยสัตว์อันพระองค์พอจะโปรดได้ตามพุทธประเพณีได้ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติผลของภิกษุนั้นแล้ว ในเวลาเย็นได้เวลาแสดงธรรมแก่พุทธบริษัท พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นภิกษุนั้นนั่งอยู่ในหมู่ภิกษุสงฆ์จึงได้ทรงพรรณนาพระคุณแห่งบิดามารดาโดยอาศัยมาตาปิตุโอสกสูตรเป็นต้น เป็นอเนกปริยาย ภิกษุนั้นฟังแล้วก็ได้เกิดความซาบซึ้งใจเป็นยิ่งนัก คิดว่า เราได้เดินทางมาด้วยความคิดว่า จะสึกไปเลี้ยงมารดาบิดาแต่พระศาสดาตรัสว่าแม้เป็นบรรพชิตก็สามารถอุปการะมารดาบิดาได้ ดีจริงๆนี่ถ้าเราไม่ได้มาเฝ้าพระพุทธองค์เราก็คงต้องเสื่อมจากเพศบรรพชิตอย่างแน่นอน บัดนี้เราจะไม่สึก จะเลี้ยงมารดาบิดาทั้งที่เป็นเพศบรรพชิตนี่แหละ ในวันรุ่งขึ้นเธอถือเอาสลากยาคูและสลากพัดอันถึงแล้วแก่ตนเข้าไปในบ้านนำเอาข้าวยาคูและพัดมาให้บิดามารดาส่วนตนนั้นก็ได้เที่ยวบิณฑบาต ฉันเสร็จแล้วก็ทำที่อยู่ให้มารดาบิดาและปรนนิบัติท่านทั้งสองด้วยความเอื้อเฟื้อตั้งแต่นั้นมา เธอได้อาหารใดๆก็ตามจะต้องให้มารดาบิดาก่อนเสมอ เมื่อเหลือจากมารดาบิดาแล้วจึงบริโภคเอง บิณฑบาตนั้นบ้างไม่ได้บ้าง ได้มากบ้างน้อยบ้างเธอก็ฉันบ้างอดบ้าง แต่หน้าที่ปฏิบัติบำรุงมารดาบิดานั้นเธอก็ไม่ให้บกพร่องได้ เมื่อได้ผ้าจำนำพรรษาคือผ้าที่ชาวบ้านถวายแก่ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบ3 เดือนมาเธอก็ให้แก่มารดาบิดาหรือได้ผ้าชนิดใดชนิดหนึ่งมาก็ให้มารดาบิดาก่อนส่วนตนนั้นปะชุนผ้าเก่าๆที่มารดาบิดาใช้แล้วมาย้อมแล้วก็ใช้สอยเอง ด้วยความกังวลในการบำรุงเลี้ยงมารดาบิดาอย่างหนึ่ง ความที่ต้องอดอยากเพราะได้อาหารไม่พอเลี้ยงร่างกายอย่างหนึ่งทำให้เธอซูบผอมลงผิวพรรณวรรณะที่เคยผ่องใสก็ได้หม่นหมองลง ภิกษุทั้งหลายได้พบเธอจึงถามถึงสาเหตุอันทำให้เธอต้องผอมลงไป ภิกษุผู้เลี้ยงมารดาบิดาก็ได้บอกตามความเป็นจริงทุกประการ ภิกษุทั้งหลายก็ได้ติเตียนเธอแล้วก็นำความขึ้นกราบบังคมทูล แด่พระศาสดา พระศาสดารับสั่งให้เธอเข้าเฝ้าทางที่พระองค์ก็ได้ทรงทราบเรื่องอยู่แต่ก็ได้ทรงให้ภิกษุนั้นทูลความจริงอีกครั้งหนึ่งทรงทราบแล้วทรงประทานสาธุการ3 ครั้งว่าดีแล้วที่ทำเช่นนั้นเพราะเป็นการดำเนินตามบุพจริยาแห่งพระองค์แม้พระองค์เองในกาลก่อนก็ได้ทรงเลี้ยงมารดาบิดาเหมือนกันขึ้นชื่อว่าการเลี้ยงบิดามารดานั้นเป็นวงของพระอริยเจ้าทั้งหลายตรัสเรื่องสุวรรณสามโพธิสัตว์ขึ้นเป็นอุทาหรณ์และประกาศอริยสัจเมื่อจบอริยสัจภิกษุผู้เลี้ยงบิดามารดาก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล ภิกษุอีกรูปหนึ่งก็ได้เลี้ยงบิดามารดาเหมือนกันพระศาสดาทรงทราบแล้วทรงประทานสาธุการและตรัสสุตนชาดกในสัตตกนิบาต ทรงประทานสาธุการแก่ภิกษุผู้เลี้ยงบิดามารดาอีกรูปหนึ่งแล้วก็ได้ตรัสย้ำว่า ภิกษุ เธอรักษาวงแห่งโบราณกะบัณฑิตทั้งหลายไว้ได้เพราะ บัณฑิตในกาลก่อนทั้งหลายแม้เกิดในกำเนิดของสัตว์เดรัจฉานก็สละชีวิตแก่บิดามารดาได้ แล้วพระองค์ก็ได้ตรัสนันทิยมิคชาดกในสกนิบาต และพระองค์ก็ทรงประทานสาธุการแก่ภิกษุอีกรูปหนึ่งตรัส คิชชาดกในสัตตกนิบาตทรงประทานสาธุการแก่ภิกษุอีกรูปหนึ่งตรัสคิชชาดกในทุกกนิบาตทรงประทานสาธุการแก่ภิกษุอีกรูปหนึ่งแล้วตรัสเกทาลชาชาดกในปกิณกนิบาต แล้วพระพุทธองค์ก็ได้ทรงประทานสาธุการแก่ภิกษุอีกรูปหนึ่งแล้วก็ได้ตรัสอีกย้ำว่า โบราณกะบัณฑิตทั้งหลาย แม้เป็นดิรัจฉานเมื่อพลัดพรากจากมารดาแล้วก็ซูบผอมเพราะไม่ยอมกินอาหารตลอดเวลา7 วัน แม้ได้อาหารดีเยี่ยงอาหารของพระราชาก็ได้หาได้สนใจไม่ เมื่อได้เห็นมารดาเท่านั้นจึงกินอาหาร และแล้วพระองค์ก็ได้ตรัสมาตุโปสกะชาดกในเอกาทัสกะนิบาตและทรงประกาศอริยสัจเมื่อจบอริยสัจภิกษุทั้ง5 รูปก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน คติธรรมที่ได้จากนิทานเรื่อง นายมิตรวิทุกะและภิกษุเลี้ยงบิดามารดามีดังนี้ เพราะเหตุที่มารดาบิดามีอุปการะมากเหลือล้นต่อบุตรฉะนั้นการจะตอบแทนคุณของท่านให้เหมาะสมแก่อุปการะนั้นจึงไม่ใช่สิ่งที่ทำได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ถ้าบุตรจะพึงวางมารดาไว้บนบ่าข้างขวาของตน และวางบิดาไว้บนบ่าข้างซ้าย ประคับประคองท่านอยู่บนบ่านั้นให้ข้าวให้น้ำให้ท่านถ่ายอุจจาระปัสสาวะอยู่บนบ่านั้น บุตรมีอายุ100 ปีและทำอยู่อย่างนั้นตลอด100 ปีก็หาเป็นการตอบแทนคุณของท่านได้ไม่มีแต่จะทำให้ท่านลำบากเปล่าหรือจะสถาปนาบิดาให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิมารดาให้เป็นอัครมเหสีแห่งพระเจ้าจักรพรรดิก็ไม่อาจจะตอบแทนท่านได้หมดเหมือนกัน พระพุทธองค์ทรงแนะว่า ทางที่ดีที่สุดในการตอบแทนพระคุณของบิดามารดานั้นคือการให้ท่านมีศรัทธามีศีลมีการเสียสละและมีปัญญาอันจะเป็นสาระของชีวิตอย่างแท้จริง แต่ทั้งนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าให้ละเลยต่อการบำรุงอันเป็นโลกิยะเช่นการบำรุงเลี้ยงด้วยข้าวน้ำและที่อยู่อาศัยเป็นต้น สิ่งนี้ก็ต้องทำเหมือนกันนอกจากนี้ยังจะต้องมีความเคารพยำเกรงต่อท่านอีกด้วยการเชื่อฟังท่านเป็นการปฏิบัติชอบอย่างหนึ่งของบุตรธิดา การเลี้ยงดูบิดามารดานั้น ตามหลักแล้วก็ควรจะเลี้ยงดูด้วยสองทางก็คือทางโลกกับทางธรรม การเลี้ยงดูบิดามารดาทางโลกนั้นก็คือการให้ข้าวน้ำอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรค ส่วนทางด้านทางธรรมนั้นก็คืออาจจะรวมทั้งนามธรรมและคุณงามความดีด้วย นามธรรมนั้นก็คือการทำให้ท่านนั้นมีจิตใจที่สะอาดมีความสงบแล้วก็มีมโนธรรมในทางที่ดี การทำให้พ่อแม่มีความสุขใจเป็นการหล่อเลี้ยงทางจิตใจอย่างหนึ่งเป็นการที่ทำให้พ่อแม่มีความรู้สึกว่าลูกนั้นได้กระทำสิ่งที่พ่อแม่ชื่นใจที่สุด การเลี้ยงดูด้วยธรรมะอีกประการหนึ่งก็คือการทำให้ท่านนั้นมีการกระทำบุญกุศลต่างๆไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน รักษาศีลหรือเจริญภาวนา บิดามารดานั้นเป็นหนึ่งเหมือนพระพรหมของลูกหรือเป็นพระอรหันต์ของลูกดังนั้นการทำบุญแก่บิดา